เอเอเร็ว ปลาดุกไปเรียกปลาดุกมาก่อนเร็ว อ่ะนะปลาดุกเร็ว หูทำหน้า
มาแล้วมาแล้วปลาดุกมา
เชิญองค์ปลาดุกมาแล้ว เอาเอาองค์ปลาดุกประทับหน่อยเร็ว
ปลาดุกมาแล้วปลาดุก เออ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 
องค์ปลาดุก เอาองค์ปลาดุกประทับเร็ว
ปลาดุกมาหน่อยเอาปลาดุกมาหน่อยเอาเอามานะมา อืมอืมอืม อืม ไอ้สายอย่างเงี้ย
องค์ปลาดุก
กำลังสายเลย
เออ ปลาดุกประทับร่าง
ปลาดุกมาปลาดุกไม้ไหนปลาดุกไม้ไหน ปลาดุกไม้ไหน เออ เออ
ฮะ
องค์ปลาดุก
เป็นหนังอินเดีย ฮะ
องค์ปลาดุกเร็วเอาองค์ปลาดุกประทับร่างหน่อยเร็ว นี่มีองค์องค์ปลาทองด้วยบ๊อบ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 ดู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 บ๊อบบ๊อบบ๊อบ
อะไรทำปากนะ
อ่าเดี๋ยวปลาดุกมาเมื่อกี้ปลาทองไป
ปากป๊อปป๊อปไป
อุ้ยปลาดุกมาบ่อยน่ากลัว
ไม่ได้เรื่องแล้วนะคืนนี้ปลาดุกมางี้กินยาวเลย
มีหัวด้วยก็
ปวดหัวด้วยเนี่ยปวดหัวปวดหัว
เลยทำงานหนักทำงานหนักโอ้ยปวดหัวเหลือเกินโอ้ยโอ้ยโอ้ยเครียด
โอ้ยปวดหัว โอ้โอ้
ปลาดุกอะปลาดุกว่าไง
แม่ปวดหัวเหลือเกิน นะปวดหัวซะละ
ปลาดุกปลาดุกโดนตีหัว
ปวดหัวซะละ
โอเคโอเคโอเคโอ้ดึงผมดราม่าอีกเดี๋ยวร้อง
ยังไม่เคยทำอะไรเลย
อย่าดึง
ยังไม่ได้ทำงานทำงานเลยปวดหัว